สวัสดีครับพีทสวัสดีครับของเคน้อยฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับ
ชาแนล นะครับ ก็ไม่รู้ละว่าจะลงแพลตฟอร์มไหนบ้างนะ <laughs> วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บกระเจี๊ยบเขียวใช่ไหมพีท
ใช่นี่ข้างบน
นี่นะครับ
อืม
อันนี้เก็บรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ
โอ้ไม่รู้จำไม่ได้
นี่เพื่อนพีทเขาสูง179นะครับ เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้ถ้าเราเดินไปปุ๊บต้นกระเจี๊ยบก็จะเลยหัว <laughs> 2 เมตรนะฮะ
อ่ะอันนี้
ไหน ขอดู ขอดูหน่อยว่าเขาสวยแค่ไหนเอาตะกร้ามาให้พี่ดูหน่อยนะฮะ ก็สวยเนาะพีท
นี่
เพื่อนๆเอาจริงวิธีการดูแลนะครับ อันเนี้ย
เดินตามมา
เป็นการดูแลแบบปล่อยเนาะพีท
ปล่อย
ปล่อยนะครับ เพราะว่าแปลงข้างล่างเนี่ยฮะ
ไม่ได้ฉีดยา
ก่อนหน้านี้เราปลูกผักสลัดเนาะพีท
ใช่
พอผักสลัดเริ่มจะโตจะได้ตัดผักสลัดแล้วล่ะน้องพีทก็เอากระเจี๊ยบเนี่ยฮะกระเจี๊ยบเขียวนั้นเพื่อนนะ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ มาลงนะครับ มาลงหยอดไปเลยใช่ไหมพีท
ใช่
หยอดพีทหยอดต้นละเม็ดเลยเหรอ
2 เมตร
2 เม็ดอ๋อขึ้นคู่นั้นเพื่อนนะ
บางต้นก็คู่บางต้นก็ขึ้นเดี่ยว
เดี๋ยวผมไปจับภาพด้านนี้ดีกว่า เราจะได้เห็นแบบ น้องพีทนี่นะฮะ
ท่วมหัวแล้ว
มันสูงมาก ที่จริงบางท่านก็ประมาณหน้าอกเขาก็สุดแล้วนะพีท
ใช่
แต่นี้ด้วยการดูแลเนาะ ถามว่าเราดูแลยังไง เวลาเราปลูกกับผักสลัด เราก็ดูแลพร้อมผักสลัดเนาะ
ใช่
เขาก็จะได้รับการฉีดฮอร์โมน
แต่ต้องรอให้ผักสลัดมัน
ใกล้จะได้เก็บก่อน
ไม่ได้เก็บ ใช่
ก็สักประมาณผักสลัดเหลือสักประมาณ2 อาทิตย์ จะได้ตัดละ เราก็หยอดลงไปใช่ไหมพีท
ใช่
ไม่งั้นอ่ะ มันก็ยังไงอ่ะ ถ้าเราปลูกเร็วอย่างเงี้ย มันก็จะมาหุ้มผักสลัดไงเพื่อน
แดดมันก็จะต้นมันก็ใบมันจะบังแสงแดด
เพื่อนๆได้ตังค์นะ จะบอกให้คนกินกระเจี๊ยบอ่ะนะ
อือฮึ
มันมีคีย์นะครับ ปลูกกระเจี๊ยบยังไงให้ได้ขายดี มันมีคีย์นะพีท
นะ
มันก็จะเป็น ข้างบนนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็จะเป็นลูกด้วยเนี่ย
แต่ข้างล่างนี่ก็จะไม่เป็นลูกแล้วใช่ไหม
ข้างล่างมันจะ
แต่ทีนี้มันมีกิ่งพีทเห็นไหม
มีนี่กิ่งแขนงมัน
เพื่อนๆเดี๋ยวถ้าต้นเขาสุดเนาะพีท
อือฮึ
เดี๋ยวเราตัดนะ
ใช่
ตัดแล้วก็ให้กิ่งเขาออกมาเอาอี
เอาอีกได้อยู่
กนะครับ ในการวิธีการดูแลตอนนั้นเขาน่าจะได้กิน
ใหญ่แบบนี้มันไม่แก่นะครับมันอ่อนอยู่นะ
ใช่มันอ่อนมากเป็นกระเจี๊ยบเขียว
เอาไปกินแล้ว
วิธีการดูแลคือเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์
อันเนี้ยจะแก่แล้วเนี่ยก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บพันธุ์ไว้
อ๋อทิ้งไว้อันไหนที่แก่แล้วเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะฮะเมล็ดพันธุ์แพงอยู่นะ
เนี่ย ใช่ นี่ตัดแค่ลูกเดียวพอ
ทีนี้วิธีการดูแลนะเพื่อนๆผมใส่ปุ๋ยทางดินก็คือ พี่หมักสูตรเป็นขี้ไก่แกบกับ โอ้สูงอะเพื่อนๆดูสิดูความสูง <laughs> กับมูลนกกระทานะครับหมักร่วมกันนะครับ แล้วก็มาใส่โป๊ะ1กำมือนะครับ ต่อต้นครั้งเดียว นอกนั้นพีทก็เป็นฮอร์โมนจันด่วนน้องพีท
อันนี้แก่แล้ว ใช่
เขาฉีดพร้อมผักสลัดอะ
อันนี้ก็แก่แล้วเก็บไว้ปล่อย
7-15 วันนะฮะเขาฉีด
อันนี้แก่แล้ว
เพื่อนๆอย่างเงี้ยได้ตังค์อันนี้คือเขาให้เงินมาแล้วด้วย
ใช่
ไม่รู้จะได้ถึง2เจ้าที่เป็นคิวด้วยนะ
เป็นคิว
เอาจริงกระเจี๊ยบแค่นี้เป็นคิว แต่ทีนี้ก็มีเสียงเกษตรกรหลายท่านอดครวญว่า เขาปลูกแล้วเขาไม่ได้ขายพีท
อือฮึ
แต่ทีนี้วันนั้นน่ะเราไปส่งลูกค้าถูกปะ
ถูก
เราไปส่งลูกค้าที่
มลรัฐซัมเลิศ
บ้านสามีเลิศ ก็พอเข้าไปปุ๊บด้วยความที่มันสวยอะเนาะ
อ่ะฮะ
สวยแล้วเขาสั่งเป็นกิโลกรัมวันนั้นน่ะสวยแล้วก็เขาก็กำลังกินข้าวอยู่พอดีแล้วเขามีน้ำพริกไหมหรือว่าอะไรเขามีลาบ
มีลาบ มีลาบ
เขาไปถึงปุ๊บ พีทก็มาเราล้างเขาสะอาดแล้วประโยคแรกที่พีทพูดไปบอกว่า
ใช่ กินสดได้เลย
กินสดได้เลยนะครับ คือคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องพึ่งเนาะน้องพึ่งน้องนาวินนะครับน้องแพนเนาะลูกสาว
ใช่ ใช่ลูกสาว
แล้วก็ คุณแม่เขาทุกคนยิ้มทุกคนแบบทุกคนเป็นลูกค้าเราอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าวิธีการทำของเราเป็นยังไงแต่ทีเนี้ยเขาก็จะมี
ว้าว ใช่
น่าจะเป็นคุณป้าเพื่อนข้างบ้านคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้จักเรานะพีท
อ่ะฮะ
อันนั้นน่ะเขาก็สวนกลับมาเลยว่ากินได้ยังไงล่ะมีแต่สารเคมีทั้งนั้น <laughs> หลานเนาะหลานน้องแผนมองหน้าคบ <laughs> คุณแม่แม่แก้วมองหน้าคบ <laughs> ไอ้พึ่ง น้องพึ่งกับน้องนาวินพูดอะไรไม่ได้สักคำนิ่งก็คือเขาคงอยากตอบแทนเราอะนะพีท
ใช่
คือแบบแล้วรสชาติมันอร่อยมากเพื่อนๆจองอะคือเราไม่รู้แหละเกษตรกรฉีดอะไรกันไปบ้างพี่ไม่รู้นะพีท
แต่ไม่ได้ฉีดเลยฉีดแต่ฮอร์โมนอย่างเดียว
ฉีดหมายถึงพวกยาฆ่าแมลง
ค่ะยาฆ่าแมลงไม่ได้ฉีดครับส่วนที่สวนเรา
แล้วก็ฉีดยูเรียอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงเกษตรกรทั่วไปเพราะฉะนั้น กระเจี๊ยบเขียวของเขาออกมามันเลยมีความแบบไม่กรอบไม่หวานนี่ถ้าลวกหวานมาก เอาจริงลวกหวานมากวันนั้นเจอป้า อ
ปะปะ
อบอกมันหวานจริงๆลูกมันหวานมาก <laughs> แม่พี่ก็ชอบพี่สาวพี่ไปผัดน้ำมันหอยเห็นไหมเจ๊ป๋องผัดน้ำมันหอย
ปะออกกับแม่ ใช่ เนี่ยผมจะกินให้ดู
น้อง แพมก็ไปผัดน้ำมันหอย
ไปผัดน้ำมันหอย
อันนี้ตัวเองกินแบบอ่อนๆใช่ไหมไอพีทมันชอบกินอ่อนๆแต่ผมชอบกินแบบฝักที่แบบใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปส่งนะจะเป็นเมีย
อ่อน
ภรรยาผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านหมู่18เรานะครับที่เขาให้ตังไว้แล้วก็น่าจะไปที่ของ พี่อ้อยเนาะพี่อ้อยร้านหมอนี้นะครับที่ตลาดท่าพลน่าจะถึงนะพีทถึงไหมถึง 2ท่านนะแล้วก็
พี่อ้อย น่าจะถึง
ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็อ่ะจองคิวกันเข้ามาได้ต่อเลยเพราะว่าตอนนี้คิวน่าจะกำหนด เต็มตรงนี้แล้วล่ะเดี๋ยวเราก็
อือฮึ
คือที่จริงก่อนในนี้มันก็จะได้แหละแต่ก็มีคนโฉบเอาไปก่อนอะไรก่อน คนโฉบที่สำคัญที่สุดคือเรานี่แหละน้องพีท เอาไปกินเองอ่ะ ไปลวกไปอย่างเงี้ยแต่ผัดน้ำมันหอยเห็
ผัดน้ำมันหอยอร่อยนะ
นแพมเอาไปผัดวันนั้นอ่ะพีท เขาลวกก่อน น้องแพมลวกก่อนนะครับลวกนิดเดียวลวกพอให้ยางเขาออกแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็น
แค่5 วิ
เสร็จจากนั้นเขาก็ผัดเครื่องนะครับผัดเครื่องเหมือนผัดผักบุ้งอ่ะ
ได้
ผัดให้เป็นน้ำนะครับแล้วก็เอาไอ้
น้ำมันหอยแล้วก็หอมกระเทียมเจียวใส่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอาลงคลุกแบบไม่ต้องใช้ไฟเยอะโอ้ยพูดไปแล้วน้ำลายไหลเพื่อนแต่เป็นผมนะบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องใส่หมูแต่พี่แบบ อยากใส่อ่ะ
อ่ะอันนี้หมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ต้นนี้หมดแล้วตัดเลย
อ๋อหมดแล้วหมายถึงไม่มีดอกแล้ว
ไม่มีดอกไม่มีลูกแต่มันมีกิ่งอยู่ผมก็ตัดนี่เลย
ตัวเอง เออตัดเหนือกิ่งนิดนึงนี่นะครับเราก็จะได้ต้นใหม่ที่มันเป็นแขนงออกมาถ้าถามว่าฝักใหญ่ไหมอย่าซีเรียส
เดี๋ยวซีเรียส
จริงๆ
อร่อย
ใหญ่เล็กเท่ากันยิ่งฝักเล็กๆเขายิ่งชอบโอ้เพื่อนดูซิสวยมากเลย นี่นะครับนี่ วันนี้เก็บกระเจี๊ยบกันเดี๋ยวคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนเบื่อคลิปนี้น่าจะลงในช่องบ้านแดงนะครับลงทุกบ้านแหละแต่จะเป็นแนว นอนเป็นภาพแนว